มีแนวมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง เรื่องของเรื่องเมื่อวานนี้ไปสูบปลาหนองสระ ก็ไปถ่ายคลิป ไปเบิ่งเขาเก็บปลากัน แต่มันมีภาพในวิดีโอที่ธรรมดาการเก็บสระตามบ้านนอกเฮาเนาะ มันก็ต้องถอดเสื้อไปหาปลา ใส่แต่กางเกง บางคนก็ใส่แค่กางเกงใน ก็เฮ็ดคลิป อัพคลิปลงไปใน Facebook และก็ลงในยูทูบส่วนหนึ่ง ปรากฏว่าทาง Facebook เพิ่นแจ้งมาบอกว่าคลิปผิดกฎชุมชน ส่อไปทางลามกอนาจาร สื่อไปทางเพศ การสื่อไปทางเพศก็หมายถึงว่า โป๊เปลือย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เห็นหัวนม แต่มันคิดน้อยไปจักหน่อย บ่ได้กดอุทธรณ์ไป เรียบร้อย ผิดกฎชุมชนของ Facebook เพิ่นก็ปิดโฆษณาของคลิปเรียว และปิดการส่งดาว ไปเบิ่งหลังบ้าน ก็บอกว่าถูกทำโทษไป ดาว 1 มื้อ 24 ชั่วโมงจั่งสิคืนให้ เปิดโฆษณาคลิปเรียว 7 มื้อจั่งสิเปิดโฆษณาให้ ฉะนั้นแล้วก็ฝากเป็นอุทาหรณ์จักหน่อย ลืมอุทธรณ์ไป ถ้าอุทธรณ์ไปก็สิมีคำตัดสินกลับมา แต่กดง่ายไป ไปกดยอมรับคำตัดสิน นี่เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนเฮ็ดคลิป ที่หวังสิเปิดสร้างรายได้จาก Facebook อันใดสิส่อไปทางเพศ 18 บวก ก็อย่าไปอัพ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ คลิปหน้าจั่งมาพบกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ